ตอนนี้เราอยู่กันที่หอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัย ชั้น เจ็ด อาคาร บี ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ดิฉันกมลาศเอศรีชาย รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และนอกจากนี้ขอทักทายทุกท่านนะคะ ที่รับชมไลฟ์สดค่ะ ผ่านทางเพจองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน ซึ่งตอนนี้สามารถรับชมได้ทั่วประเทศ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และเป็นการช่วยกันถ่ายทอดสดกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะ ให้ทุกท่านได้ร่วมกันมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในวันนี้ค่ะ เรามาเจอกันในวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งงานนี้เนี่ยมีการจัดต่อเนื่องกันมา สิบ กว่าปีแล้ว และยังคงจัดต่อเนื่องกันต่อไป เพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าเราไม่เอาการโกงการคอร์รัปชันทุกรูปแบบนะคะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของกิจกรรมในวันนี้ค่ะ กิจกรรมยังมียาวๆไปจนถึงช่วงเที่ยงเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันไปว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างแน่นอนค่ะ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับแนวคิดที่ทรงพลัง แล้วก็ความหวังของคนไทย ด้วยคำถามที่สำคัญของยุคนี้เลยค่ะ นั่นก็คือไม่โกงไม่เกิดจริงหรือ นี่เป็นคำถามที่หลายคนยังคงสงสัย แล้วก็คลางแคลงใจว่าคนเราต้องโกงใช่ไหมถึงจะได้ดี จริงๆคำพูดพวกนี้ควรจะหมดไปนะคะ แล้วเราควรจะปลูกฝังความคิดใหม่ๆ ให้กับคนรุ่นหลัง ให้เขาได้เติบโตไป ได้อยู่ในสังคมที่ไร้การคอร์รัปชันนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ เรามาร่วมกันเปลี่ยนแปลงสังคมตั้งแต่วันนี้ เปลี่ยนระบบที่เอื้อคนโกง สู่ระบบผลักดันให้คนดีได้เติบโตอย่างแท้จริงนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของหน้าหอประชุมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเริ่มการเสวนาด้านใน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะพูดถึงวันนี้กันก่อน วันนี้เป็นวันสำคัญ หก กันยายน องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยหรือ แอค ค่ะ จะจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชัน และอย่างที่แจ้งไปนะคะ ปีนี้จัดต่อเนื่องมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ก็นับ สิบ กว่าปีแล้วนะคะภารกิจสำคัญเลยก็คือการกระตุ้นเตือนให้สังคมค่ะ ได้รู้ซึ้งนะคะ แล้วก็ได้ตระหนักว่าการคอร์รัปชันนั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเชื้อร้ายที่ฝังรากลึกในสังคมไทย และกัดกร่อนสังคมไทยของเรานั่นเองนะคะ วัฒนธรรมโกงแล้วโต โกงแล้วรอด ทำให้หลายคนต้องยอมจำนน คนดีไม่มีที่ยืนในสังคมค่ะ แต่วันนี้เราได้รับเกียรติจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน แล้วก็เท่าที่มองในงานนะคะ วันนี้มีนักศึกษาด้วย หรือแม้แต่เด็กๆนะคะ ที่มากับคุณพ่อคุณแม่ของเขา ซึ่งครอบครัวอยากจะปลูกฝังนะคะ ให้รู้ถึงวัฒนธรรมการโกงที่มันไม่ดี แล้วก็เราไม่ควรที่จะโตไปแบบที่โกงคนอื่นอย่างนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการปลูกฝังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมนะคะ เป็นการแสดงจุดยืนร่วมกันค่ะ ไม่โกงก็เกิดได้นั่นเองนะคะ สำหรับกิจกรรมในงานของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ อยากจะให้ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านหน้าหอประชุมตรงนี้ได้มีส่วนร่วมค่ะ โทรศัพท์มือถือของท่านนะคะ สามารถที่จะมาสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้นะคะ เป็นการทำโพล อยากจะให้ช่วยกันนะคะ เพื่อเป็นการสะท้อนความเห็นของท่านออกมา เพียงทุกท่านตอบคำถามเพียงไม่กี่คำถามค่ะ ก็จะได้ร่วมกันแสดงพลังตรงนี้แล้วนะคะ ร่วมแสดงพลังต่อต้านคนโกงกับคำถามที่คนไทยต้องตอบค่ะ ผ่านโพลจากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันนะคะ นี่ค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หัวข้อไม่โกงไม่เกิดจริงหรือ ยังไงก็โกง ตั้งใจมาโกงแหละ รวมหัวกันโกงใช่ไหม อยากจะให้วลีพวกนี้มันหมดไปสักทีนะคะ เราต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเอง มาร่วมกันตอบคำถามนะคะ สแกน คิว อาร์ Code แบบนี้ค่ะ ไม่ยากค่ะ อ่า มาเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตั้งแต่เช้านะ คือตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เวลาประมาณ เก้าโมงครึ่ง จะบอกว่าจุดนี้เนี่ยคนคับคั่งมากตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะ ทุกท่าน คือมาร่วมพลังกันเยอะจริงๆ มาจากหลากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชน อ่า จุดนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ สามารถร่วมกันสแกน คิว อาร์ Code ตัวโตๆตรงนี้ได้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เราได้รับการสนับสนุนนะคะ เป็นอาหารว่างค่ะ ก็คือซาลาเปา สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารมานะคะ รู้สึกหิวนะคะ เรามีซาลาเปานะ อยากจะชิมให้ดูแต่ไม่เอาดีกว่านะ อ่ะ <laughs> มารับได้นะคะ มีน้ำดื่มด้วย อ่ะ ตอนนี้ยังมีอยู่นะคะ snack box ซาลาเปาไส้หมูสับหมูแดง แจ้งทีมงานได้ว่าอยากจะรับไส้ไหนนะคะ อ่ะ ก่อนจะเริ่มงานเราต้องอิ่มท้องกันก่อนนะคะ กองทัพเราต้องเดินด้วยท้องค่ะ อ่า นี่ก็คือบรรยากาศในงาน คือต้องบอกว่าคับคั่งจริงๆนะคะ สำหรับท่านไหนที่ตอนนี้กำลังรับชมผ่านเพจองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยอยู่นะ ถ้ามีโอกาสอยากจะให้มาร่วมงานจริงๆสักครั้งในชีวิตนะคะ จะบอกว่าเรารู้สึกฮึกเหิมมากกับการที่ทุกๆท่านนะคะ รวมตัวกันเมื่อจุดประสงค์เดียวกัน นั่นก็คืออยากที่จะให้การคอร์รัปชันมันหมดไปจากสังคมไทยเนี่ยนะคะ และอย่างที่แจ้งไปนะ กิจกรรมวันนี้ ตอนนี้ เก้าโมง ประมาณ เก้าโมงเกือบ เก้าโมงสี่สิบ เดี๋ยวจากเวลานี้ไปจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาก็คือเที่ยงค่ะ ก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องกันไป สาม ชั่วโมงเต็มๆนะคะ และสำหรับท่านไหนค่ะที่มาถึงที่งานแล้วนะคะ หรือท่านที่ดูทางเพจเราอยู่ก็ตาม ดูไลฟ์สดเราก็ตาม อยากจะร่วมกันแสดงพลังต่อต้านการคอร์รัปชันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านสามารถถ่ายรูปค่ะ ด้วยสัญลักษณ์ก็คือ อ่า ยกแขนไขว้กันนะคะ เป็นกากบาทอยู่ตรงหน้าอกนะคะ แขนขวาทับแขนซ้ายถ่ายภาพค่ะ ติดแฮชแท็ก ติดแฮชแท็ก เราไม่ต่อต้าน เราไม่ ยอมรับการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบนะคะ วันต่อต้านคอร์รัปชันนั่นเองนะคะ คุณสามารถแสดงพลังที่บ้านของท่านได้เลยนะคะ อ่าอย่าลืมนะคะ แชะแสดงพลังแอคพร้อมทำท่าต้านโกงในแบบของคุณแชร์ออกไปให้โลกโซเชียลได้รับรู้ว่า พลังของพลเมืองตื่นรู้หรือ Active Citizen พร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ